เอาไปแลกกันในพื้นที่จังหวัดกระบี่กันมั่งค่ะคุณผู้ชม ที่ห้องประชุมโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดแก้วโกรวารามอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้มอบหมายให้นายส้มชายห้านภักดีปฏิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะเป็นประธานฝ่ายคารวาสและพระราชสุทธิวิมลด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดกระบี่นะคะเจ้าอาวาสวัดกระบี่น้อยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะในพิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยอดพระครูอัครรัตนากรเจ้าอาวาสวัดแก้วโกรวารามค่ะ สำหรับพิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยอดนี้ค่ะมีนางกมลรัตน์ทองจิ๊บผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกระบี่นายโกมาศแป้นเกิดวัฒนธรรมจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยประชาชนแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาค่ะก็เข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากเริ่มที่ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและอ่านพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชพร้อมด้วยพระทรงสมณศักดิ์ค่ะเจริญชัยมงคลคาถาด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ถวายแด่พระสงฆ์ที่บำเพ็ญคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติแล้วก็พระพุทธศาสนาตามบัญชีรายนามพระครูสัญญาบัตรผู้ดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการบริหารกิจการคณะสงฆ์ที่สมเด็จพระสังฆราชทรงพิจารณาวินิจฉัยแล้วค่ะ
ครับผมตามมติมหาเถรสมาคมให้เลื่อนพระครูอัครรัตนากรหรือวัดแก้วโกรวารามอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่เป็นพระครูเจ้าอาวาสวัดอารามหลวงชั้นเอกพร้อมกันนี้ประธานในพิธีศิษยานุศิษย์และผู้เข้าร่วมพิธีได้แสดงมุทิตาสักการะถวายพานดอกไม้แด่พระครูอัครรัตนากรพระครูเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นเอกด้วยครับ
ค่ะ
ไปดู